นักศึกษาครับชั่วโมงนี้เรามาพบกับการติวเข้มเก็งข้อสอบภาค กส่วนท้องถิ่นกับผมอาจารย์สมบัติติวเตอร์มหาชนในวิชาภาษาไทยครับ นักศึกษาครับสำหรับวิชาภาษาไทยข้อนี้นะครับถามว่าสำนวนใดมีความหมายไม่เข้ากับข้ออื่นครับ ข้อนี้ให้ตัวเลือกมาเป็นสำนวนทั้งหมด4ตัวเลือกนะครับ1คางคกขึ้นวอ2วัวลืมตีน3วานอนได้แก้วแล้วก็4กิ้งก่าได้ทอง คงไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยครับที่จะพิจารณาหาคำตอบถ้าเราทราบความหมายของสำนวนทุกสำนวนที่มีอยู่นี้แต่ถ้าเราไม่ทราบไม่เข้าใจความหมายของสำนวนไม่ว่าจะเป็นสำนวนใดสำนวนหนึ่งนะครับก็เกิดปัญหาในการตอบคำถามข้อนี้อย่างแน่นอนครับ นักศึกษาครับเราไปดูความหมายของสำนวนไทยกันก่อนนะครับคำว่าคางคกขึ้นวอนั้นความหมายก็คือคนที่มีฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดีก็มักแสดงกริยาอวดดีลืมตัวครับ หรือจำง่ายๆนะครับคางคกขึ้นวอนั้นมีความหมายว่าได้ดีแล้วลืมตัวครับ เราไปดูเลยนะครับว่าคางคกขึ้นวอนั้นนะครับลักษณะเป็นอย่างไรนี่แหละครับภาพข้างล่างนี้จะเห็นว่ามีคางคกนะครับอยู่ในอะไรครับอยู่ในวอครับวอคืออะไรวอเนี่ยนะครับนะก็คือถ้ามองแล้วเนี่ยครับมีลักษณะเป็นรูปเรือนหลังหนึ่ง หลังคาทรงจั่วนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับใช้สำหรับเจ้านายนั่งนะครับแล้วก็มีคนหามนี่แหละครับลักษณะของวอนี่คล้ายๆเลยครับคล้ายๆเสลี่ยงถูกไหมครับนะแต่ว่ารูปทรงเป็นรูปของเรือนนะครับหลังคาทรงจั่วครับโอเคครับเราไปดูในข้อที่2กันเลยก็คือวัวลืมตีนครับวัวลืมตีนนี้ความหมายก็คือคนที่ได้ดีแล้วลืมฐานะเดิมของตนนี่คือความหมายของวัวลืมตีนหรือจำง่ายๆได้ดีแล้วก็ลืมฐานะเดิมครับ ภาพของคำว่าวัวลืมตีนเนี่ยนะครับอันนี้แล้วกันนะครับนี่ตัววัวและก็ตีนตีนนี้แสดงว่าเป็นเรื่องของฐานะเดิมครับเปรียบเทียบอย่างนั้นเราไปดูที่ข้อ3ครับวานอนได้แก้วความหมายของวานอนได้แก้วก็คือผู้ที่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งที่ได้มาหรือมีอยู่ครับ รูปประกอบก็คือเนี่ยนะครับ วานอนได้แก้ววานอนก็คือลิงพอได้แก้วแล้วไม่รู้จะเอาแก้วไปทำอะไรจริงไหมครับเพราะลิงนั้นนะครับนำแก้วไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อันนี้ก็เรียกว่าวานอนได้แก้วสำนวนที่4นะครับกิ้งก่าได้ทองกิ้งก่าได้ทองนี้ความหมายก็คือคนที่ได้ดีหรือได้ลาภผลแล้วทะนงตน ลืมฐานะเดิมของตนครับ นะก็มีลักษณะเดียวกันก็คือได้ดีแล้วก็ลืมฐานะเดิมครับ รูปภาพประกอบก็นี่แล้วกันนี่กิ้งก่านะครับนะก็ได้ทองนะครับก็โอ้ยิงพยองใหญ่เลยจริงไหมเพราะนั้นนะครับนะถ้าไปมองแล้วจะเห็นว่าอะไรครับ คางคกขึ้นวอกับกิ้งก่าได้ทองเนี่ย นะครับนะก็เป็นว่ายิงพยองกันเลยนะ เราไปดูนะครับในข้อ1ถึงข้อ4นี้เราจะตัดข้อที่มีความหมายนะครับ เข้ากับข้ออื่นได้ทีละข้อก่อนนะครับเราตัดข้อไหนก่อนดีครับเอาข้อ1เนี่ยง่ายดีครับคางคกขึ้นวอก็คือได้ดีแล้วก็ลืมตัววัวลืมตีนก็เหมือนกันนะครับได้ดีแล้วก็ลืมฐานะตนครับเหลือข้อ3นะครับแล้วก็ข้อ4ครับมาต้องพิจารณาข้อ3นะวานอนได้แก้วครับผู้ที่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งที่มีค่าหรือได้มาหรือมีอยู่แล้วก็ข้อ4นะครับกิ้งก่าได้ทองคนที่ได้ดีหรือได้ลาภผลแล้วทะนงตนลืมฐานะเดิมของตนแน่นอนนะครับข้อ4นั้นเข้ากับข้ออื่นได้เราก็ไม่เลือกครับเราเลือกข้อ3ครับวานอนได้แก้ว มีความหมายไม่เข้ากับข้ออื่นคือวานอนได้แก้วนี่ครับ